สวัสดีครับเดี๋ยวเราสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม คือตอนนี้มันเป็นเวลาที่พี่ชายของผมเนี่ยไปซ่อมเขาเรียกว่าซ่อมเก้าอี้ซ่อมซ่อมโต๊ะอะไรเงี้ยเลยไปกันทั้งบ้านเลยแล้วผมก็อยู่ที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้พี่ชายผมนะมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องสัตว์เลี้ยงของเขาว่าเขารักสัตว์เลี้ยงของเขามากจะมีไก่มีเป็ดมีกบเยอะแยะไปหมดนะครับผมแล้วมันก็รักไก่มากแล้วมันมีไก่ตัวหนึ่งซึ่งเป๊กมันก็แบบค่อนข้างจะผูกพันนะครับถึงแม้ว่าจะรู้จักกันไม่นานแต่พี่เป๊กมันก็ผูกพันไก่ตัวนี้ชื่อวิเชียรครับวิเชียรเป็นไก่ที่โง่เหมือนเจ้าของ ก็คือมันเป็นไก่ที่จะชอบหลงฝูงอยู่ตลอดเวลาคือตอนนี้มันจะคิดว่าเป็นฝูงเดียวคือมีเป็ดสองกับไก่สองใช่ไหมไอ้วิเชียรเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งตัวที่ชอบเดินพักหนึ่งมาก็หลับ หลับเสร็จปุ๊บเพื่อนมันก็จะไม่สนใจเพื่อนมันก็จะเดินไปแล้วมันตื่นมาเพื่อนหายเพื่อนมันก็จะวิ่งไปหาเพื่อนแล้วมันก็ไปหลับแล้วเพื่อนก็หนีอะไรเงี้ยเออจะเป็นสัตว์แบบมันน่าเอ็นดูที่สุดคือมันน่ารักอะไรเงี้ยแล้วมันก็ชอบมาหลับที่มือผมอะไรเงี้ยเออมันไม่ค่อยกลัวคน
หลายคนอาจจะมองว่า เออทรมานสัตว์หรือเปล่านะฮะ เอาไก่มาทำอะไรแบบนี้ นี่คือน้องวิเชียรนะครับ น้องวิเชียรชอบหลับบนมือ นอนดีๆไม่ได้ เชียน วิเชียร เชียนลูก ตื่นไหมพ่อเมื่อยแล้วลูก เชียนเอ้ย เฮ้ยคอยเมื่อยแล้ว ตื่นแน่ วิเชียร วิเชียรเอ้ย มึงไม่ตื่นเขาจะหาว่ากูบีบมึงตายเด้อ มันชอบนอนท่านี้ทุกคนวิเชียรอ่ะให้วิเชียรตื่น วิเชียรตื่นก่อนเร็ว เอออ่ะป่ะ ตื่นเนาะ เออ <laughs> หรือจะนอนต่อ นอนไหม <laughs> อะไรวะ
วันนี้เราจะสร้างสถานการณ์แกล้งพี่เป็กครับผม เราจะสร้างว่าเปิดประตูบ้านทิ้งไว้เหมือนเปิดเอาของแล้วลืมปิดอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อดาวเรืองอ่ะโบยโบยให้หมาก่อนดาวเรืองอ่ะมันเข้ามาไล่ไล่ไก่แต่โชคดีที่ผมอ่ะเข้ามาห้ามทันคือเข้ามาไล่ดาวเรืองทันแต่ไอ้วิเชียรอ่ะมันหายไปเหมือนมันมันกระโดดไปไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็หายไปแล้วมันแบบฝูงกระเจิงเพราะว่าทุกคนรู้ว่าไก่บินได้นะไก่ถ้าเกิดมันตกกระจายมากมันจะบินแต่ผมไม่รู้ว่าไก่ตัวนี้มันบินได้หรือเปล่าและถ้าเกิดว่าเรามีข้อนิยามว่าไก่บินได้แล้วบินหลุดออกไปแล้วหาไม่เจอแล้วเนี่ยพี่ชายผมจะเชื่อหรือเปล่าหรือจะไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวเราไปเอาไก่กันก่อนไป เห็นไหมข้อเสียของการที่ไม่ได้ล็อก พอเมื่อกี้ป้าถามไปแล้วพี่จะไม่ล็อกจริงเหรออะไรเงี้ยทุกคนเห็นไหมทุกคนจะรู้เลยว่าตัวไหนคือวิเชียร <laughs> ไหนลองบอกสิตัวที่ไม่อยู่กับฝูงนั่นแหละผมจะไปขโมยมันมาหนึ่งตัววิเชียรมา วิเชียรมาลงมา เตือนเตือนเตือนไปกับไปกับไปกับกูก่อน ขโมยไปแล้วจ้า <laughs> ไปนี่คือเจ้าวิเชียรนะฮะไปเราขึ้นบ้านกันไป เราไปอยู่บนห้องพี่นะลูกนะไปไปอยู่บนห้องเราปิ้วขอกักขังน่วงเหนียวสักชั่วโมงหนึ่งนะลูกนะลูกหลับอยู่แล้วแหละเข้าใจเนาะหลับเก่งมึงอยู่ในห้องนี่แหละขอกักขังน่วงเหนียวสักชั่วโมงหนึ่งอยากดู react พี่ชายเฉยๆเข้าใจไหมครับวิเชียรเข้าใจไหมคะโอเค อยู่นุ่มๆมันไม่กินข้าวสองชั่วโมงมันคงไม่ตายเนาะเดี๋ยวเราเปิดพัดลมไปให้มันเดี๋ยวเราไปโทรหาพี่เป๊กกันคือทุกคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมถึงต้องทำเป็นเอาไก่ไปซ่อนอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมอ่ะตั้งใจไว้ว่าผมอ่ะจะทำเป็นว่าดาวเรืองอ่ะเข้ามาแดกไก่คือมากัดไก่สะบัดสะบัดสะบัดจนไก่มันตายอะไรเงี้ยแต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมทำคอนเทนต์แบบนั้นน่ะผู้ชะตาเคราะห์ร้าย <laughs> คือดาวเรืองเข้าใจปะถ้าเกิดว่าบ้านเราบ้านเราถ้าเกิดว่ามีการทำโทษหมาก็ต้องมีการตีเกิดขึ้นนะผมกลัวว่าน้องจะไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วน้องก็จะโดนพี่เป๊กตีอะไรเงี้ยผมเลยกะว่าจะไม่เอาเรื่องแบบนี้มาใช้เพราะว่ากลัวว่ามันจะอันตรายกับหมาเกินไปในเมื่อแบบนึกภาพว่าดาวเรืองแบบเฮ้ยเจ้านายมาแล้วแล้วเป๊กก็พูดว่ามึงกัดไก่แล้วปากปากอะไรเงี้ยผมกลัวว่าแบบว่าน้องแบบกูยังไม่ทำอะไรเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวจะโดนพี่ชายผมตีอะไรเงี้ยผมเลยต้องทำเป็นเอาไปซ่อนแต่ผมคิดอยู่ว่าผมจะเฉลยยังไงดีคือการให้มันขึ้นไปเอาของในห้องเหรอหรือจะยังไงเพราะว่าผมว่ามันต้องแบบ ตามหาผมว่ามันต้องตามหาไก่เพราะว่ามันมันไม่ยอมปล่อยให้ไก่ไว้อยู่ข้างนอกกลางคืนอะไรเงี้ยไก่มันกลับบ้านเองไม่เป็นหรอกถูกปะล่ะต้องดูทีท่ามันนะว่าทีท่ามันเป็นยังไงทีท่ามันจะจับไตแล้วออกไหมหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยหรือผมควรเปลี่ยนที่ซ่อนไก่ดีวะให้มันหาง่ายๆให้มันให้มันอยู่ในบ้านก่อนหรือจะยังไงดีวะถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะอยู่ในห้องอ่ะมันสามารถเปิดมาแล้วเจอไก่อ่ะผมจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งผมสามารถตั้งกล้องเห็นได้เลยว่าพอมันเปิดไปเจอไก่มันทำสีหน้ายังไงใช่ไหมจะได้ไม่ต้องแบบเนียนๆเพราะว่าให้ผมถือกล้องไล่ตามเงี้ยมันไม่เนียนอยู่แล้วเว้ยนั้นแล้วเนี่ยต้องทำยังไงดีผมขอขึ้นไปดูไก่ก่อนแป๊บนึงแล้วกัน <laughs> ว่ามันยังอยู่ดีหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปดูไก่กันยังอยู่ดีครับน้องหลับเสมอต้นเสมอปลายผมสามารถแบบจริงๆผมสามารถตั้งกล้องไว้ได้เลยอ่ะผมสามารถตั้งกล้องไว้แบบเห็น react พี่เป็กได้เลยแล้วจะทำยังไงให้พี่ชายเราเข้ามาวะอืมหรือไว้ในห้องมันเอ๊ะยังไงดีนะทุกคนไม่ต้องสังเกตว่าทำไมฉากมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆช่วงเวลาที่ผมคิดคำนวณเนี่ยผมก็เดินไปเดินมาทำโน่นทำนี่แล้วผมก็คิดอะไรออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับแต่ตอนเนี้ยผมมาคิดไม่ออกว่าแบบจะเฉลยมันยังไงหรือจะแก้ไหมขึ้นในหัวผมอะอยากโทรแบบพี่เป๊กแบบเฮ้ยไก่มาอะไรเงี้ย แต่มาผมรู้สึกว่ามันน่าจะโดนจับได้นะแบบไม่รู้ดิมันความรู้สึกว่ามันน่าจะโดนจับได้ฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดไว้แล้วตอนนี้ซึ่งผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่าก็คือคนที่รู้เรื่องเนี่ยมีแค่มอสใช่ไหมผมกะว่าพี่ชายผมมาให้ผมมาเก็บไก่เข้ากรงไปแล้วมันคงไม่เปิดดูไก่อีกแล้วแหละแล้วเดี๋ยวเอ่อจะฝากกายถ่ายตอนที่พี่ผมแบบตามหาไก่สัตว์พวกนี้มันสามารถอดอาหารได้กี่วัน
ฮะ
มันสามารถอดอาหารได้กี่วัน
มันก็มีควรอด
อันนี้อันนี้เอาไว้ไหนนะที่เดิมเนาะอันนี้ไว้ที่เดิม ข้างนอก
ได้มากไหม ฮะ วิเชียรหาย อยู่ในนี้แหละ
นี่เหรอ ตามหา ไม่หยุดไม่หย่อนที่จริงผมว่าจะรอพวกนี้แต่คิดว่ามันบอกว่าสัตว์ไม่ควรอดอาหาร <laughs> กูไก่ตาย เจอป้าเบก ไม่เจอ เขาก็ปีนออกไปข้างนอกแน่เลย
อีบ้า ส้นตีน
โถ่เอ้ยไม่ตกใจไม่แรงเลย
อยู่นะ
ป้าเอาไปแอบอยู่ข้างบนบ้าน
ฮะ
เอาไปแอบอยู่บนบ้าน
หน้าตาขวาลืมตาได้แล้วนี่
นี่คือสิ่งมีชีวิตที่พี่เป๊กรักที่สุดที่จริงผมกะว่าจะรอพรุ่งนี้แหละกะว่าจะรอแกล้งให้แบบว่าเป็นจริงเป็นจัง คลิปนี้ทุกคนก็ดูเป็นออเดอร์ไปก่อนนะเพราะพรุ่งนี้เป๊กไม่อยู่ทำให้คนอดอาหารนะทุกคนผมมาพลาดเองอะ เลยให้มันจบวันนี้ดีกว่าถ้ามันหายไปจริงแกจะเสียใจไหม
เสียใจดิอีห่ามันเชื่องอ่ะ
เมื่อกี้นะเข้าไปหานู่นนี่นั่นโถเอ้ย
มึงอ่ะให้กูเหนื่อยเนอะกูต้องตัดงานนะฮะบ่า
ดูเหงื่อแตกผมก็โทรเรียกมันเงียบเลย
กูเหงื่อหมดแล้วเนี่ยไอ้ที่หาเอ้ย
อ่ะทุกคนคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะแค่ผมอยากแกล้งมันเฉยๆเดี๋ยวรอบหน้านะผมจะเอาจริงๆจังๆกว่าเดิมอีก
ไปวิเชียร
ไปกลับเข้าบ้านไป
รบกวนเวลานอนแล้วเนาะ
ทุกคนเสียใจว่ะมันตกใจไม่แรงเลยเอามาทุกคนคลิปเนี้ยก็ประมาณนี้แหละขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ใครคิดแผนอะไรได้นะช่วยผมคอมเมนต์ด้วยแล้วก็
หนูไม่มีใครแกล้งพี่ได้หรอกลูก จริงๆนะ
เสียใจว่ะเยอะ
พอเดินมาปุ๊บเห็นหนูว่าเห็นกล้องคือ
อ๋อแต่มันเป็นคนสังเกตนะมันเห็นมันเห็นถือกล้องไม่ไกลก็ถือเนียนอยู่นะ
หืม
หรือว่าหรือว่าวาง
ไม่เพิ่งเห็นตอนตั้งนี่
อ๋อ
มองกล้องก่อนที่จะมองไก่นึกออกปะ
เสียใจว่ะทุกคนอ่ะว่าให้ทุกคนรู้กันว่าเราไม่ได้เตรียมแล้วกันนะวันนี้ถือว่ากูผิดเองที่กูรีบเพราะว่ากูกลัวไก่ตายแค่นี้แหละทุกคนรอบหน้าไปเจอกันใหม่บ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 